นายนาย
หืม
นี่ใช่ห้องสองสี่ศูนย์สี่หรือเปล่า
ใช่
เราขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้ได้
นายชื่ออะไร
เราชื่อทีม
อ๋อเราชื่อนิวนะ เราขอดูการบ้านของครูเพ็ญศรีหน่อยได้ไหม
อืม วิชาไทยเหรอ
ใช่ พอดีเราเพิ่งเข้ามาใหม่เราตามใครเขาไม่ทัน
อืม
ใช่แล้วเราก็สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเอาจริงๆก็งงเหมือนกันคนอะไรมันจะสนิทกันตอนดูงาน มันก็มีแค่นี้แหละ ไอทีมอ่ะเป็นคนที่เราสนิทที่สุดแล้ว ทั้งทำทุกอย่างด้วยกัน เล่นเกมด้วยกัน เที่ยวด้วยกันไปที่สวนด้วยกัน แม่งโคตรจะสนุกเลย จนกระทั่งทีมหายไป หายไปโดยที่ไม่บอกอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนที่พอรู้จักไอทีมก็มีไอบอยเนี่ยแหละ ไอบอย มึงพอรู้ไหมอ่ะที่ไอทีมมันไม่ค่อยมาโรงเรียนเนี่ยมันมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะโทรหามันมันก็ไม่รับนะ เออแต่กูพอรู้จักบ้านมันนะเดี๋ยวตอนเย็นพาไป
นี่เหรอบ้านมัน
ใช่เฮ้ยนี่ไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยเนี่ย นี่ไงเห็นไหม มันย้ายบ้านไปแล้วอ่ะ
ทีม ใช่เหรอวะทำไมมันไม่ติดต่อเลยอ่ะ
ใช่ กูก็ติดต่อมันไม่ได้เหมือนกัน
ฮัลโหล ไอทีม ไอทีมมึงอยู่ไหนอ่ะ กูมาหน้าบ้านแล้วทำไมไม่เห็นมึงอ่ะ มึงย้ายไปต่างประเทศเหรอ มึงรีบมาด่วนๆเลย มึงจะติดศูนย์หมดแล้วเนี่ย ครูเขาก็ไม่รู้ว่ามึงติดต่ออยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มันตัดสายว่ะ
ตัดสายเหรอ ช่างแม่งเถอะไปเถอะไป
ไอทีมันเป็นไงบ้างวะ ไม่ได้เจอกันนานป่านนี้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
เฮ้ยนิว
ทีม ทีม โลกแม่งกลมจริงๆ ที่กูกับมึงเนี่ยได้บังเอิญมาเจอกัน
เขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญ